เจริญพร สิ่งที่ต้องเจอในวันละสังขาร มีอย่างน้อย4ประการ ประการที่1ก็คืออาการทางกายภาพ ตอนละสังขารเป็นแบบไหน ประการที่2คือสภาพใจ ตอนละสังขารเป็นแบบไหน ประการที่3คือรูปกายหลังจากละสังขารแล้วเป็นอะไร และประการที่4สถานที่อยู่ของรูปกายใหม่หลังจากละสังขารแล้วอยู่ที่ไหน วันนี้จะเป็นตอนที่3ซึ่งจะกล่าวถึงรูปกาย กับสถานที่หลังจากละสังขารไปพร้อมกันเลย เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องชีวิตหลังความตายเพราะฉะนั้น อยากให้ผู้ฟังเนี่ยฟังเหมือนกับฟังนิยายปรัมปรานะ เราคงเคยได้ยินคำว่าภพสาม ซึ่งประกอบด้วยอรูปภพรูปภพและกามภพ อรูปภพตามภาพนี้ก็จะเป็นรูปทรงกลมอยู่บนสุด มี4ชั้น เป็นที่อยู่ของอรูปภพเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นนักฝึกสมาธิจนได้อรูปฌานลูกกลมๆตรงกลางคือรูปภพมี16ชั้นเป็นที่อยู่ของรูปภพ สมัยเป็นมนุษย์เป็นนักฝึกสมาธิจนได้รูปฌานกามภพนี้เป็นภพที่สัตว์มีใจข้องในกามคุณ คือยังชอบรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสประกอบด้วยสวรรค์6ชั้น เป็น6แล้วนะ มนุษย์1ก็เป็น7ส่วนอีก4ก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก รวมแล้วก็เป็น11ภพภูมินะ รวมทั้งหมด ตั้งแต่อรูปภพ4รูปภพ16เป็น20กามภพ11รวมแล้วก็เป็น31ภพภูมินะ คราวนี้เรามาดู ในส่วนที่เป็นกามภพ กามภพนี้ก็จะมีเขาพระสุเมรุ สีเหลืองๆนี่นะ เป็นแกนกลางของภพ ประกอบด้วยสวรรค์6ชั้น ถัดลงมาด้านล่างสีเขียวๆเป็นเขาสัตบัญนะ จะเป็นเขาสลับน้ำ ส่วนด้านใต้เป็นเขาตรีกูฏ ตรงนี้ เรามาดูภาพท็อปวิวนิดนะตรีกูฏนะ จะมีเขา3ลูกมาต่อกัน ที่ขอบด้านนอกของซอกเขา เป็นที่อยู่ของเปรตกับอสุรกาย ลงมาด้านล่างก็จะเป็นนรก ซึ่งถ้าเราดูท็อปวิวนะ สีดำเนี่ยจะเป็นมหานรก ส่วนสีเทาเนี่ยเป็นขุมบริวารเรียกว่าอุสธนรก มี4ทิศทิศละ4ขุม รวมแล้วเป็น16ขุมนะ ส่วนขอบด้านนอก เป็นยมโลกเป็นสีแดงมี4ทิศ ทิศละ10ขุม เกาะรวมตัวเป็น2กลุ่มกลุ่มละ5ขุม อย่างนี้เรียกว่านรก1ชุดนะ1ชุด ก็ประกอบด้วย1มหานรก16อุสธนรกแล้วก็40ยมโลก มีแบบนี้8ชุด เรียงตามแนวดิ่งนะ รวมตัวเลขก็กลายเป็น 456 ขุมนรกนะ ภพ3เนี่ยในทัศนะของพระพุทธศาสนาแล้ว ภพ3คือคุกขนาดใหญ่ ที่ขังสรรพสัตว์ทั้งหลายเอาไว้ โดยที่สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองถูกขัง เพราะมันใหญ่มากนะ ส่วนรูปกายทั้ง5คือเทวดา มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เปรตและสัตว์นรกนั้น เป็นรูปกายที่รองรับชีวิตระหว่างการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่ง จะเป็นไปตามแรงบุญและแรงบาป นี้ก็คือสิ่งที่จะต้องเจอ ในวันที่ละสังขาร ตามกำลังบุญและกำลังบาปของแต่ละชีวิตนะ จิตผ่องใสสุขติเป็นที่ไปเจริญพร